โอเค แม่งเอ้ยมีกระตุกด้วย รู้สึกไหมผมรู้สึก เหมือนโชว์ความกากของคอมตัวเองเลยไป หรือผมคน
With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place. That means me. We're supposed to go for the next airdrop, right before sunset. Jade will be showing me the ropes. Yeah, that won't be awkward at all.
โอ้ยแขนผม โอ้ยกระตุกแล้ว คอมมึงมีปัญหามากไหมเนี่ย ผมรู้สึกเขินรู้สึกเหมือนมีปัญหากับคอมเต็งบ่อยมาก แป๊บหนึ่งนะใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ดีไม่ไม่ใช่อยากเปิดไฟเล่นใช่ไหมใช่ไม่ใช่ พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวเราฟังอะไรไม่ได้เลยเว้ย แบบอาวุธแบบติดเลื่อยแป๊นเมด กระบองครับเรายังไม่มีค้อนอุปกรณ์เลย กระบองตำรวจล็อกพิกเรามีอยู่3อันชุดตะผมจาบาน ระเบิดปุไฟดาวกระจายวงจักรครับท่าน ฮีโร่ด้วยเนี่ยอยากจะเชื่อเลย โอเคพอไปดีกว่าครับ แต่ไม่แค่ท่อแป๊บเนี่ยแหละ อาวุธสุดยอด เฮ้อ เฮ้อ ไปลุยกันต่อครับ เกมกระตุกว่ะ เฟรมเรียนหนุ่มร่วงเหรอหรือว่าไงเนี่ยฮะอ้าว อะไรกัน เก่งกว่าบีจากประวัติ
Crane here.
นี่เคน
Report.
รายงาน
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man.
หัวหน้าตึกสูงชื่อแบ็ค เคนและเขาไม่ใช่คนที่คุณ ต้องการ แน่ๆ
The other likely suspect is this
ผู้ต้องสงสัยอีกคนประนามว่าเป็นผู้นำของทหารคน
warlord, basically. Local guy, calls himself Rais.
นั้นเป็นคนท้องถิ่นเรียกตัวเองว่า ไลท์
He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some.
เขา ตุนยา เอฟินแล้วเรียกใคร จาก
I'm on a mission to get antizin from the airdrop.
ผมกำลัง ปฏิบัติเพื่อเอายาเอฟิน จาก
If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
ทีม ชูชีพผมกำลังทำให้สำเร็จพวกเขาต้องการที่อื่น
Acknowledged.
รับทราบ ยอดมาเคนคุณทำได้ดี
Good job, Crane. You're doing well.
มากทำงานต่อไปเราจะติดต่อ
Stay on task, and we'll be in touch.
กลับติดต่อทันทีถ้าเมื่อคุณได้ยาแอนติฟินนั่น
Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
เยี่ยมแอนติฟินโอ้โหตีฟะเจ็บคอเลยตอนนี้ ไปแล้ว ใกล้มืดยังวะเนี่ย อุ้ยกดผิดอีกอะ ผมไม่เกี่ยวนะ นี่ไงเตะโชว์เลย ไงสวีเดนสวัสดีเราพี่น้องข้า ใช่พี่น้องข้าไหม ตบเลย บอกแล้วพี่น้องกัน ไอ้ข้ามันดีบทข้ามันให้หมดอ่ะ ไอ้ขี้ของภาพหล่อไปอีกเนี่ย โปรดช่วยผมด้วย เฮ้ย เฮ้ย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 ถึกเว้ยถึก พี่นั่นแหละพี่
Holy shit. I thought I was finished.
โอ้ยตายพี่รอดแล้วขอบคุณนะเพื่อน
Thank you, my friend.
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมันน่าโกงไหนวะเนี่ยฮะถามจริงเถอะ มีอะไรช่วยไหมฮะเว้นเงินรางวัล เป็นชูชีพให้แบ็คเครนครับ เฮ้ย จะมืดเดี๋ยวเนี่ย ตอนนี้กี่โมงเนี่ย เฮ้อกระโดดเตะไม่ได้เว้ย โอ้ยเหนื่อยแรง ไม่อยากเล่นเกมนี้เลยอ่ะพูดจริงนะผมกลัว คนอะไรขี้กลัวชิบเป่งเลยผมนี่ไง ความขี้กลัวนี่คือการเตะครับจำไว้พลังแห่งการเตะนั้นมีพลังเข้าครอบ สักอย่างนี่แหละนึกภาพไม่ออกแล้วเคน
Three-quarters of all airdrops fall in the Cauldron.
อันนี้ฉุกเฉิน ตกที่คารอนดังนั้นนายเริ่ม
So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men.
จากตรงนั้นมีโอกาส ที่ มีชีพ ของคนจากไร้ จ้ะดูเจอตะปูนะ ยูฮู เฮ้ยเหนื่อยมือก็ลื่น อาจจะคือคนของไร้ครับ แสง UV ชีวิตคุณก็ไม่มีคุณภาพในชีวิต แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย ตัวว่าแหละ มองหา เป็นชูชีพเจดกำลังใกล้เขตปลอดภัยแล้ว
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Find some shelter and wait.
โอเคหาทะเบียนชูชีพไม่ เจอ
Most of the drops seem to fall exactly in that area.
คนใหญ่อยู่บริเวณนั้นครับ เปิด เสียงมันใกล้มากเลยผมไม่ชอบเลย สมัยก่อนผมชอบ กดนี้บ่อยๆนะนี่ก่อนที่ฉันดูข้างใน
There's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
นั่นไงเจอแล้ว ใช่ผมเจอแล้วเหมือนกันแต่ช่างมันก่อนกัน ตรงแรกมันก็ไม่ค่อยมีของดีหรอก เฮ้ย ยูฮู หมดสภาพ อยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงเจอละ ถ้ากูก็ขึ้นไปไงเนี่ย โอ้โหเพียบครับพี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโถเทพ เฮ้ยเจอแล้ว กล่องอีกฟุน ไอ้แกฟินก็ได้อะ เยอะเยอะเหลือเกินบ้าเอ้ยอะไรนี่ อ้าว เงียบเลย ต่อหน้าต่อตา
Did you see that?
นายเห็นนั่นไหม
Yeah, two drops.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away.
ตัวดีมีควรหล่นที่ อื่นแต่คุณไม่ได้ อยู่ที่ไกลมากนะไปที่ กล่องนั่นก่อนใครที่ถึง
Get to those crates before anyone else does.
ก่อน ครับ ไกลเหลือเกิน โอ้ย เจอบั๊กในอาชีพด้วยตอนนี้ อยากได้บ้านใหม่จังเลย ต้องรีบแล้วครับ ไร้เรี่ยวแรง ไร้ทางเดินกอบกู้ โอ้ยเสียงมันขนลุกเหลือเกินเสียง ผมไม่ชอบเลย โอ้ยหมดแรงครับ ตีหัวแตกเลย
Jade Rice's men got here first.
เจอคนที่หนึ่งก่อนไลท์
Fuck!
เฮ้ยแย่แล้วโอ้โหปีนเป็นอเมซอนแล้วตอนนี้
Okay. Don't try to fight them. Just find the second one. Look for the smoke from the flare.
อ๋อ อ๋อขา
The crate should be close by.
ผม เป็นนะผมคิวเลื่อนไงวะเนี่ย ผมลืม
I'm not done with you.
เฮ้ย เอาเอาอ๋อ เฮ้ย โอ้แย่แล้วแย่แล้ว กดเฮด โอ้ย ตูกูเป็นบ้าว้าว ลูกเตะพาพาด เฮ้ย โอ้ ยูนบี ลูกเตะยูนบี เฮ้ยอย่าหวังเลยไม่มีของเลยเว้ย แต่ฉันจะฆ่าพวกแก จะต้อง เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มีกล่องหนึ่งเว้ย จะต้องฆ่า ให้ได้ เฮ้ยผมเป็นตายยากจังวะ โอ้ยมีทั้งสองคน เฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หมดแรง นักรบผู้กล้าหาญรู้จักไหม โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ตบยาวซอมบี้อีก เฮ้ย เฮ้ยโอ้ มันตายยากจังวะ หนึ่ง ออกไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เออ ออกไปดิ โอ๊ย ทุบหลังเลยเหรอฮะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ โอ้ยหมดแรง เฮ้ย สู้จนอูดแตกวะเนี่ย เฮ้ยหมดความทนแล้วด้วย ไปก็ได้ไม่อยู่แล้ว ตีไงก็ไม่พังสักที ปีนี้ก็พังเนี่ยคืออาวุธผมก่อนมากกว่าเฮ้ยหมดแรงครับ เจ้าไปผมได้นี่ไหมนะทักษะ อะไรเนี่ยใช้การตีเพื่อความรอบที่กดปุ่มและทิศทางเพื่อทำการใช้ทิศทาง รอบ อะไรเหรอน่าสนใจดี เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เออเจ๋งดี โอ้หมดแรงครับ คนอีกหนึ่งพี่ ประวัติไม่ฟงปวดก็เลย
Crane, it's too close to sunset.
เคน พระอาทิตย์ก็ตกดีแล้วนายต้องหันหลัง
You need to turn back now.
นายต้องหันหลังกลับ
Jade, I'm almost there. I can do this.
ฉันเกือบถึงแล้วฉันทำได้ ใช่ฉันทำได้ แต่ผมอยากไม่อยากบอกว่ากูทำไม่ได้ มองหาอยู่เหรอ ฉันไม่มีเวลาฟื้นเงินนะหมายถึงหาซื้อของก็ได้อะ โอ้ไกลเหลือเกิน เพื่อนเก่าตามมาเพียบเลย โอ้ย เออตกเลย อ๋อ ของพี่มาเต็มเลย เจอแล้วครับ เออ เจ้าไปขอไอ้นี่ก่อน นี่ก็ตั้ง ที่ผมจะมาเพิ่มหน่อยไม่ไหวแล้ว มีแค่อันเดียวที่ผมไม่อุ่นใจเลยตอนนี้ นี่ฝึกลางไม่ค่อยดี โอ๊ยไม่ว่าแล้วไง ไปไหนวะ ขึ้นข้างบนดีกว่าครับอาจจะหายง่ายกว่า เมื่อกี้ยังมีคู่ไฟอยู่เลย เวลาเงี้ยหาไม่เจอพะละ นี่ไงเจอแล้ว อุ้ย ไงพี่น้องข้า เสียงจากไหนวะ ปล่อยไป โอ้ยตกใจรอบสองเลย โอ้มีตั้ง3อันแน่ไป5ไป ต่อไลท์ครับ หัวใจจะวายผมเนี่ย
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
นี่เคนผมกำลัง กู้ภัยชูชีพ เอนตาฟิน ดีมากเคน
Good, Crane.
ทำให้เรามีกลยุทธ์ใหม่ถึงเวลาที่คุณหันไป
This offers us a new strategy.
สนใจไลท์แล้วตั้งใจฟังให้ดี
Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man.
เป็นไปได้มาก ที่ไลท์คือ คนที่ต้องการดังนั้นเหตุ
So if you find an airdrop containing antizin,
พบเอนตาฟินมียาเอนตาฟินให้ทำลายมัน ทิ้งซะ
destroy it.
What? What? Why?
อะไรนะทำไมล่ะ
It will force interaction with Rais.
นั่นเป็นต้องเกี่ยวข้องกับไล ท์คุณสามารถในนามของแบ็คเคนได้ในนามทูต
You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
ถ้าคุณพอใจ
But there are civilians depending on this stuff.
แต่ว่ามันคงต้องการใช้สิ่งนี้
Our plan is focused on the greater good.
แถม มึงเรียนเป็นส่วนรวมจะมาไว้
Remember that.
ในส่วนรวมเหรอจะบ้าได้ไง ส่วนรวมแต่เอาไปอันนึงไงนะส่วนตัวได้ตอนนี้ มืดแล้วด้วยเวนเอ้ย นี่ฝึกหนาวไข่อ่ะไม่ใช่สิหนาวแขนเลย หิวข้าวจังเลย เจด
Jade, I'm at the airdrop.
ฉันอยู่ที่ฟิล์ม ชูชีพ
There's no antizin here.
ไม่มียาไอซ์ฟินท่านี่เลย
Done?
ไม่มีเหรอบ้าที่ขุดบ้าที่ขุดเอาละกลับนี้ดีก่อน
All right.
และระวังพวกฝัน ร้าย ตื่นขึ้นมาแล้วอย่าให้มันเห็นนาย
Get back here and be careful. The nightmares are awake. Don't let them see you.
เรียกฝันร้ายเหรอ
Shit. They must have heard me.
เอ เวเลย เหมือนมันคงได้ยินฉัน อุ้ยตัวอะไรวะ โจรเก่าตามหา ใกล้ถึงเวลาใกล้คืนแล้ว เหมือนมีอะไรไล่ตามหลังมา รีบกลับฐานครับ โอ้ยไม่เห็นเราแล้วครับ โอ้วิ่งได้เร็วขึ้น เฮ้ย เห็นได้ไงวะ ผมนักวิ่งกีฬาจำไว้ เฮ้ยแย่แล้วโอ้แม่งโดดเร็วเกินไงครับพี่นักวิ่งกีฬาอยู่นี่ มีใครเห็นเราครับเราเร็วมากเหมือน The Flash ตอนนี้ใกล้หมดความเป็น The Flash แล้วตอนนี้ จิตใจฉันอยู่ที่หัวใจของความเป็นลูกผู้ชาย อยู่ตึกไกลแฟนไกล เมื่อใดที่กระโดดขึ้นมาฉันจะเห็นแสงไฟที่เรียกว่าบ้านใกล้ๆอยู่เหือ แต่มันเล็กไกลเกินบ้านละ เห็นไหมผมหลบเร็วยิ่งกว่าสายฟ้า แต่หัวใจนั้นไม่เร็วเท่าสายฟ้าหัวใจผมยังเต้นตึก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 อยู่เนี่ย ลองกด B ดิไม่ได้เว้ย ขณะมีอยู่ใน6บริเวณพื้นกดเพื่อให้เข้าถึงล็อบบี้ค้นหาผู้เล่นอยู่คุณ จ้ะ ตอนนี้หัวใจผมไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วโอเคการเล่นเวลานี้ทุกอย่างคืนคูณสองหมดเลยครับ จ้ะเพิ่งมาบอกฉันเหรอจ๊ะ หัวใจฉันอะหัวใจฉันเหล่ามือ ใจไหม มือผมสั่นเหมือนกันแหละ กลัว อีขาไปไหน เร็ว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 โอ้พยาบาลขอบคุณครับ มือยังสั่นไม่เลิกเลยนะ เนี่ย
Sometimes I feel like there's nothing outside.
เปลี่ยนฟอร์วาร์ดไหมก็ เฮ้ยขนผมลุกเนี่ย หมายถึงแขนผมสั่นนะแต่ขนไม่ลุกแล้วตอนนี้ลืมไปว่าขนไม่ลุกแต่ แขนมันสั่น
I made it in one piece.
แต่รอดยังปลอดภัยตอนนี้
Now I know how Brecken must have felt running at night.
ฉันรู้แล้วว่าแบ็คเคนรู้สึกไงการ วิ่งเวลากลางคืนมันไม่
It is no picnic. Gotta report to him and tell him I don't have
นั่นแหละ แม่งอ่านไม่ทัน ไม่รู้จะอ่านดีหรือเครียดดีมือยังสั่นไม่หายกันเนี่ยโอ้ย มือชีวิตจริงผมนะ ไอ้สองนิ้วก็ได้มือก็ได้ไม่ต้องสั่น หัวใจเต้นตุบตุบตุบ
Brecken,
ในวันหน้าแบ็คเคนผม
come on.
หมายถึงว่าเราต้องการยายได้
I mean, we need Antizin.
ฟินผมรู้
I know, but buying from Rais?
แต่ซื้อจากไลท์เนี่ยนะ คุณต้องล้อเล่นแน่
You can't be serious.
For God's sakes, I'll go.
ให้ใจฟิกฉันไปเองฉันไม่ได้กลัว
I'm not scared.
Absolutely not. We've discussed that already.
ไม่มีทางเราคุยกันเรื่องนี้กันแล้วฉันไม่ได้คุยนายแต่ดันตั้งใจว่า
No, we didn't discuss it. You just decided that I...
I'll go.
ฉัน ผมจะไปเอง มองหน้าทุกคนเลยนะ
Are you serious?
นายพูดจริงเหรอ
Well,
ก็เจ้าไลท์ นี่ไม่เคยเห็นหน้าฉันนี่
this Rais guy's never seen my face before.
ไลท์มอนทินจริงไหม
Clean slate, right?
ได้ เห็นดูหมดเลยดูมัน
Could you guys give Crane and me the room, please?
พวกนายช่วยเอาไปฉันคุยกับเคนหน่อย มองหน้ายังมีกันทุกคนเลย เดี๋ยวก็เตะเลยเนี่ย
You sure you're up for this?
นายมั่นใจว่านาย ทำได้
Has to be done, doesn't it?
มันต้องทำนี่ใช่ไหม
Well, I'm not going to argue.
ฉันไม่เถียงที่ของเราอยู่ที่นี่ นายแค่หาว่าเราต้อง จ่ายแค่ไหน
Rais's place is over here.
เพื่อเรื่องนี้และกลับมาอย่างปลอดภัย
Just find out what this will cost us and come back in one piece.
ได้ ดูนิ้วนางของผมเลย ก่อนนะเคนเองไม่ตัดเล็บไปเหรอฮะ เราไม่ชอบคนไม่ตัดเล็บ เฮ้ย แป๊บนึงนะผมต้องการโอ้โหขอได้ไหมพี่ เกือบโดนหน้า แป๊บนึงนะผมขอตั้งสติก่อนผมต้องมีสตินะครับเหมือนคนไม่มีสติเลยผมเนี่ยโอ้ย ยุดประยาประชิดกระปุก โอเคธรรมดากระจายดีไหมนะฮะ ระเบิดขวดครับท่าน มือยังไม่หยุดปั่นอีกอะฮะฉันไม่ไหวนะที่ไหนที่นอนวะเนี่ย มือไม่หยุดปั่นสักทีเบื่อมากเลยตอนนี้นะ <laughs> มานอนดีกว่าครับ